เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะครับ วันนี้ <coughs> มีคนถามผมว่า พี่ครับตอนนี้มีกาชาอะไรน่าเปิดบ้างครับ ซึ่งผมก็นะมาให้ดูเลย กาชาที่น่าเปิดจริงๆนะ ก็คือตู้แรก ตู้แรกเลย ตู้แรกของวันนี้นะครับ วันที่หนึ่งเดือนสามนะครับ ก็จะเป็นกาชาชินจิ ริรุกะ แล้วก็โมโมะนะครับ กาชานี้แรงมากๆครับ ทั้งสามตัวเลย แรงจัดเลย บางตัวอาจจะไม่แรงแต่ก็มีประโยชน์ได้ใช้ในดันกิวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กาชานี้ครับ Disco ตัวนี้เป็นตู้แยก ที่แยกออกมาจากตู้รวมนะครับ ก็ต้องใช้ดวงในการเปิดนิดนึง แต่ถึงดวงเราไม่ดีครับ ยังไงตัวร่วมตู้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ถ้าเราไม่ได้ตัวหน้าตู้จริงๆ ตัวร่วมตู้ก็พอแก้ขัดได้ครับ ส่วนกาชานี้ ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนะครับ แต่ที่มันมีกาชามานี่เพราะว่า มัน เป็นกาชาที่ มีโบนัส โบนัส ในการเล่น co-op quest ร่วมต่อสู้ ในด่านนี้ครับ นี่ครับ นี่เลย round two นี่แหละ วันละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ต้องใช้ตัวที่อยู่ในกาชาเมื่อกี้ เห็นไหมฮะ ใช้ตัวประมาณนี้เลยในการเล่น ถ้าเรามีตัวใหม่ๆ หรือว่ามีตัว ที่ต้องการแล้วก็ไม่ต้องไปเปิดมันครับ แต่ไม่มีก็เปิดได้ครับ แต่ถ้าเปิดมาเราไม่ได้เล่นก็ไม่ต้องเปิดดีกว่า ตัวนี้ตู้เก่าครับ อันนี้ไม่แนะนำให้เปิดเลย เพราะว่าดาวแดงทั้งหมดเลยครับ ดาวแดง แดงเปะ แดง แดงแป๊ดเลยแหละ ตู้นี้ โอ้โห อย่าเลยครับ ตู้ ตู้เสี่ยงดวง ตู้แบบ ตู้ดัก นี่ก็ดักนะ นี่ก็ดักนะครับ คืออย่าเปิดเลยครับ ก็ที่แนะนำจริงๆก็คือตู้ ชินจินั่นแหละ ถ้าเกิดมีดวงก็จัดไป ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มีเพชรก็ไม่เป็นไรนะ จริงๆมันก็น่าเปิดนะ แต่ผมไม่มีเพชรผมก็เลยไม่เปิดนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วน ก็คือตู้หนึ่งกับตู้สองนะครับ ตู้สามถ้าจะเล่นอีเวนต์ก็ต้องเปิดนะครับ ส่วนตู้อื่นอย่าหาเปิดนะ เรียบร้อยเลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ